หมู่บ้านดอนหวายในคืนเดือนแรมนั้นมืดมิดและเงียบสงัดจนน่าขนลุก มีเพียงเสียงลมพัดใบกล้วยเสียดสีกันดังแกลกกล้า และเสียงหมาหอนรับกันเป็นทอดๆจากท้ายหมู่บ้าน ซึ่งเป็นที่ตั้งของเรือนไม้เก่าคร่ำครึของยายปางจันทร์ ยายปางจันทร์เป็นหญิงชราวัย70 ปีที่ชาวบ้านต่างเกรงใจ แกอาศัยอยู่คนเดียวไม่มีลูกหลาน กลางวันแกเป็นคนเงียบๆ พูดน้อย และมักจะมีผ้าพันคอสีทึบพันรอบคออยู่ตลอดเวลา อ้างว่าหนาวในอก แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ชาวบ้านเริ่มซุบซิบกันคือ ไก่ในเล้าของชาวบ้านเริ่มล้มตายอย่างปริศนา สภาพศพไก่ไม่มีบาดแผลภายนอก แต่เครื่องในกลับหายไปจนหมดเกลี้ยง ไอ้กล้า หนุ่มวัยรุ่นคะนองนาเพิ่งกลับมาจากวงเหล้าตอนตี 2ด้วยความมึนเมาเขาจึงเลือกเดินลัดผ่านสวนกล้วยหลังบ้านยายปางจันทร์เพื่อกลับบ้านให้เร็วขึ้น บรรยากาศในสวนกล้วยเย็นยะเยือกผิดปกติ กลิ่นเหม็นสาบสางลอยมาแตะจมูกจนกล้าต้องยกมือขึ้นปิดปาก ทันใดนั้นสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นแสงไฟประหลาด มันไม่ใช่แสงตะเกียง และไม่ใช่แสงจากหิ่งห้อย แต่มันเป็นดวงไฟสีเขียวนวลขนาดเท่าลูกส้มโอ ลอยวูบวาบอยู่เหนือระดับพื้นดินไม่มากนัก แสงนั้นกระพริบเป็นจังหวะเหมือนหัวใจเต้น ด้วยความอยากรู้อยากเห็น กล้าค่อยๆย่องเข้าไปใกล้ แอบอยู่หลังกอไผ่ ภาพที่ปรากฏตรงหน้าทำให้เขาหายเมาเป็นปลิดทิ้ง ขนทั่วร่างลุกชันจนเจ็บหนังหัว สิ่งที่ลอยอยู่นั้นไม่ใช่โคมไฟ แต่มันคือศีรษะมนุษย์ที่มีผมสีดอกเลาฟูฟ่อง ใบหน้านั้นเหี่ยวย่น แต่ดวงตาเบิกโพลงเป็นสีแดงฉาน และที่น่าสยดสยองที่สุดคือ ใต้ลำคอนั้นไม่มีร่างกาย แต่กลับมีก้อนเนื้อหัวใจที่ยังเต้นตุบๆ และพวงไส้ยาวรุงรังห้อยตองแต่ง ส่องแสงสีเขียวเรืองรองท่ามกลางความมืด นั่นคือใบหน้าของยายปางจันทร์ ผีกระสือเฒ่ากำลังลอยวนเวียนอยู่ที่กองขยะเปียก ลิ้นยาวตวัดเลียคราบเลือดและเศษอาหารเน่าเสียอย่างหิวกระหาย เสียงเคี้ยว แจ๊บแจ๊บดังก้องในความเงียบ กล้าตัวแข็งทื่อ ขาเขาสั่นจนก้าวไม่ออก เขาพยายามกลั้นหายใจไม่ให้มีเสียงเล็ดลอดออกไป แต่โชคร้าย กิ่งไม้แห้งใต้เท้าเจ้ากรรมดันหักดังกรอบ เสียงเคี้ยวนั้นหยุดลงทันที ดวงไฟสีเขียวนั้นหมุนคว้างกลางอากาศ แล้วหันขวับมาทางต้นเสียง ดวงตาปูดโปนสีแดงก่ำของยายปางจันทร์จ้องเขม็งมาที่กอไผ่ที่กล้าซ่อนอยู่ ริมฝีปากที่เปื้อนไปด้วยคราบเลือดแสยะยิ้มกว้างจนเห็นฟันดำๆ มึงเห็นกูแล้วใช่ไหม เสียงแหบพร่านั้นดังก้องกังวาน ไม่ได้ผ่านลำคอ แต่เหมือนดังก้องเข้ามาในหัวของกล้าโดยตรง พวงไส้เรืองแสงเริ่มลอยพุ่งตรงเข้ามาหาเขาด้วยความเร็วสูง กล้าร้องลั่นป่าวิ่งหนีไม่คิดชีวิต เขาไม่รู้ว่าตัวเองวิ่งสะดุดรากไม้หรือโดนหนามเกี่ยวกี่ครั้ง รู้แต่ว่าต้องหนีให้พ้นจากแสงสีเขียวนั้น เขาพุ่งชนประตูบ้านตัวเองแล้วมุดเข้ามุ้งคลุมโปง ตัวสั่นงันงกจนถึงเช้า รุ่งเช้าชาวบ้านพบกล้านอนจับไข้หัวโกรน พูดจาไม่รู้เรื่องเอาแต่เพ้อว่า ผีปอบ ผีกระสือ ยายปางจันทร์ วันต่อมายายปางจันทร์เดินออกมาซื้อของที่ร้านชำกลางหมู่บ้านเหมือนปกติ แกใส่เสื้อคอเต่าปิดมิดชิด ใบหน้าดูอิดโรยและซีดเซียว แกเดินสวนกับแม่ของกล้าที่กำลังจะไปวัด ยายปางจันทร์ยิ้มให้บางๆ ก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบเย็นว่า ลูกชาย เอ็งไม่สบายเหรอ บอกมันนะว่ากลางค่ำกลางคืนอย่าเที่ยวเดินเพ่นพ่าน แถวนี้มันดุ เดี๋ยวจะเจอดีเข้าสักวัน ยายปางจันทร์เดินจากไป ทิ้งไว้เพียงกลิ่นสาบสางจางๆ ที่ลอยตามลม และความลับสยองขวัญที่ไม่มีใครกล้าพิสูจน์อีกเลย เป็นไงบ้างครับสำหรับเรื่องนี้ หวังว่าทุกคนคงชอบ ช่วยฝากกดติดตามและ Subscribe กับช่อง The Ghost Files แฟ้มลับเรื่องผีให้หน่อยนะครับ